รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูลายมือหรือเปิดไพ่ทาโร่เปิดไพ่ทาโร่เหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
อะไรของเธอ
เพราะว่า
แกรนไม่รอดแล้วล่ะ
แกนไหวไหมอ่ะ
ทีมงานช่วยด้วยจ้ะ ชอบในความกรอบของเต้าหู้ดีมากแล้วก็เนี่ยไอ้ไข่เค็มอ่ะดีมากเลยอ่ะสวัสดีค่ะกินกันปะกับแก้มและแกร
ไข่เค็มใช่ไหมแม่ เย้
น
สวัสดีค่ะคุณเพร
สวัสดีจ้า
ี
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะทุกค น
วันนี้จะช่วยอะไรพี่ได้ไหมจ๊ะ
ช่วยได้
อะไรคะแม่
โฆษณายังไม่เข้าเลยค่าตัวลดได้ไหม
โอ้ยลดค่าตัวอีกเหรอ โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สามพันห้าให้ลดอีก
ได้ค่าตัวได้เหรอ
อุ้ยมาฟรี อ่ะมีเก้าอี้ให้นั่งแกรนแล้วก็แก้ม
อืม
อ่
เย
สนิทกันมาสิบสอ
่
า
งปีไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เราอะสิบสาม
เราใช่ไหมอ๋อ
อ่
อืม
สี่นี่
า
สิบสองใช
ห้า
ใช่เพราะ
เธอห้าหรือหก
่
The Star Heart
The Star Four
อ่ะสิบสองปีเป็นยังไงบ้างกับความสนิท
โอ้พวกเราก็สนิทกันตั้งแต่ต้นเนาะอืม
ใช่
ไม่แล้วเขาเป็นลูกน้องเราแล้วไปสนิทกันได้ไงอ่ะ
ไม่
ก็ทำงานด้วยกันบ่อยแล้วแบบคุยกันรู้เรื่อง
ใช่คือเอาจริงๆอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าชะนี The Star เนี่ยมันมีน้อย
น้อย
ไม่มี
จริงๆ
มาก
กี่คนด้วย
ใช่มีไม่กี่คน
ที่จะฝ่าฟันเข้ามา
ไม่ใช่เรื่องนั้นด้วยเรื่องของความเข้าใจเรื่องของ
ใช่
เราเป็นแบบสไตล์บ้าบ้าเกาหลีเหมือนกันไง
อ่ะโอเค
อ่าใช่ใช่มีหลายๆอย่างที่มันแบบมันคุยกันรู้เรื่องอ่ะ
เลยคุยรู้เรื่อง
อ่ะนี่นะฮะวันนี้เราจะไม่ได้แค่คุยอย่างเดียววันนี้เราจะมาดูซิว่าความซี้ของคุณทั้งสองคนน่ะผ่านทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคำถามตรงนี้
เออ คุณ
โอ้กลับบ้านแล้วจ้ะ
นี่
เจ็ดสิบห้าคำถาม
สิบ สิบคำถามก็พอ
อ๋อโอเคสิบคำถาม
เออ นึกว่าทำข้อสอบเข้ามหาลัย
สิบคำถามก็พอนะฮะห้าข้อแรกเป็นคำถามของแก้มอีกห้าข้อหลังจะเป็นคำถามของแกรน
โอเค
อย่า
คำถามของแก้มก่อนผู้ชายสายฝอหรือผู้ชายสายเกาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยพี่แก้มเขาต้องขออยู่แล้ว
ฝรั่ง
อืม
ที่ผ่านมานี่มีฝรั่งเข้ามากี่คน
โหไม่มี
ไม่จริง
<laughs> มีไหมแกนเธอเล่ามา
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันต้องมีบ้าง
เล่า เล่า
เราเป็นอะไรอ่ะ
ประเทศอะไรประเทศอะไรประเทศอะไรที่เข้ามา
ไม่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 ได้เป็นแบบจริงจังหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วแม่
เป็นเพื่อนๆเนาะอะไรก็ว่าไป
เจอเจอมากกว่าอะไรอย่างนี้เข้ามาคือไม่ได้เข้ามาเป็นแบบเนื้อคู่หรืออย่างนี้ค่ะ
เข้ามาเป็นเพื่อนสาว
อ่าใช่รู้ได้ไงอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนสาว
Hi Grams Hi Grams
เหรอ
คำถามแก้มต่อจ้ะดูลายมือหรือเปิดไพ่ทาโร่ตอบค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวคุณพี่ยังเขียนไม่เสร็จเลยนะ
คือแก้มนี่เป็นตัวแม่ของการดูดวงเลยนะฮะเปิดค่ะ
เวอร์
เปิดไพ่ทาโร่เหรอ
เก่งมาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
อะไรของเธอ
เพราะว่า แต่ว่าเราไม่ถึงกับงมงายนะเราสองคนอ่ะใช่คือดูเป็นกำลังใจเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ไม่ไม่ไม่ เป็น plan เนาะ
ที่ดูเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะ
ไม่งมงายไม่งมงายไม่งมงาย
ไม่งมงายแต่เชื่อเยอะคือปีละครั้งของเราเนี่ยคือปีละครั้งคือดูจริงจังครั้งหนึ่งแล้วยิบย่อยว่ากัน
เออ ก็คือดูหลายครั้งนั่นแหละ
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
อะไรแบบเปิดในตามเน็ตอย่างนี้ดูขำๆเนาะ
ข้อสาม TikTok หรือ Twitter คะ
What? ห้า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ถูกไหมอะ
ถูก
TikTok
ถูกต้องค่ะ
เอาหน่อยเพราะว่า TikTok เขาเรียกว่าอะไรคะมันบันเทิงอ่ะ
กำลังมา
บันเทิงดูแล้วเพลิน
ใช่ บันเทิงอ่ะ
TikTok เขาเป็นเธอเป็นแนวเต้นหรือว่าแนว
สนุก
cover หรือว่าแนวแบบ lip sync ทุกอย่าง
ฉันทำทุกอย่างอื
อ่ะทำทุกอย่างจริง
ม
One piece หรือ two piece อื
ๆมา
ม
แล้วไม่ใส่อ่ะ <laughs> ไม่ค่อยใส่นะ
หรือกางเกงในตัวเดียว ไม่รู้
วันอุ้ยพูด
เอาพูดทำไมอ่ะเราอ่ะ
one piece เสร็จต้องมีกระโปรงนะกระโปรงระบายนิดนึง
ใช่ต้องมีกระโปรงด้วยนิดนึงต้องมีผ้าพันคอนิดนึงผ้าพันคอด้วย
ไม่รู้จะกลัวเห็นอะไร
เวอร์ล่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม one piece ปกติแก้ไม่ใส่
ปกติ
พี่แก้ไม่ใส่ชุดว่ายน้ำเลย
ใส่ชุดออกกำลังกายชุดว่ายน้ำฉันเป็นชุดออกกำลังกาย
ใช่เป็นชุดแบบ
อ้าวแล้วเวลา
sport bra อย่างเงี้ย
แล้วเวลาลงสระ
ก็ส่งลงไปอย่างนั้นอ่ะเพราะเราส่วนอะไรเราอยู่ในอ่า private pool villa
ใช
อ่า
่
เราไม่ค่อยไปสระรวม
แล้วใส่อะไร สุดท้ายค่ะ
เออ
ฟิตเนสหรือว่า outdoor อย่ามองกันสินิสัยไม่ดี
เธอเราให้รีบเขียน
เออไม่ยากว่ะไม่ยากจริงว่ะ
ลายมือแย่
สองสาม ฟิตเนส
เออ
เล่นฟิตเนสที่ไหนอะแถวบ้านเหรอ
อืมในบ้านเลย
อ๋อในบ้านมีฟิตเนส
ในบ้านไม่มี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 เทรน
มี
เอาเอาอาจจะมีหรือไม่มี
มีเทรนเนอร์มาไม่มีเทรนเนอร์มาแต่ว่าเล่นในบ้านแล้วก็
อ๋อ
อ๋อเล่นในบ้าน
แล้วก็เป็นแบบ private class แบบอย่างแบบพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นฟิตเนสในร่ม
อ๋อพิลาทิ ส
อ๋อถ้าเกิด
no outdoor ไม่ไหว
ก็ถือว่าแกรนนะฮะตอบได้ถูกห้าข้อ
ชอบมากว่ะ เออเดี๋ยวฉันต้องดูนี่ของแก
พลาดเลย
มาคำถามของแกรนบ้างผู้ชายสายเปย์หรือผู้ชายหุ่นฟิต
ต้องเขียนด้วยแก
ต้องเขียนไหมอ่ะเอาภาพขึ้นมาเลยดีกว่า
เออหนึ่ง
เนี่ยไม่น่าเลย
สองเขาไม่ต้องสายเปย์หรอกเขาเปย์ให้
โอ้โห หมายถึงแกรนเปย์ให้เขาเหรอ
ใช่สิ
ร้ายมากเลยผู้หญิงคนนี้
กลับแล้วจ้าไปแล้วกูไปแล้ว
ถ้าเป็นเมื่อไหร่เราก็เซ ตอบหนึ่งสองสาม
แชร์แชร์
หุ่นฟิตโอ้ยกล้ามแน่นมากล้ามแน่นมา
อิ ว
อ๋อเขาก็ออกกำลังกายบางคนที่บ้าออกกำลังกายมาก
อืม
อืม
แล้วคือเขาก็จะกระตุ้นให้แบบแบบการจะต้องแข็งแรงการจะต้องออกกำลังกายตลอดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ข้อต่อไปจ้ะชอบอ้อนแฟนหรือชอบให้แฟนอ้อนอ้าว
ฉันไม่รู้ฉันว่านะ
หนึ่งสองสาม ทางอ้อน
ไม่ได้เหรอทั้งคู่ไม่ได้เหรอ
ฉันถูกแล้วกันเพราะว่ามันหนึ่งในถูกได้สิ
อ่าถูกถู
เออ
เขา
ก
เขามีให้เลือกแค่นี้ก็คืออยากจะตอบว่าทั้งคู่
ใช่อยากจะตอบทั้งคู่ทั้งแฟนอ้อนแล้วก็อ้อนแฟน
โอเคล่ะ
แสดงว่าสี่ปีนี้ลงตัวมาก
โอเคค่ะเรื่อย
ที่สุด ที่สุดขอ confirm ดีใจกับน้องมากเพราะน้อง happy จริงทั้ง
ๆดีใจด้วย จริง และเด่นคุณเป็นคนดี
ข้างนอกและข้างในภายในใจ
ๆอุ้ยรู้ได้เธอรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนดี
ฉันรู้เขาเป็นคนดีจริงๆฉันเห็นเขาก่อนที่จะเข้าวงการอีกฉันเดินไป
อ๋อจริงเหรอ
ฉันเดินไปหาเขาเลยบอกว่า
ไปทำไม
อยากเข้าวงการไหมจ๊ะ
แม่รถ
อ๋อ
จริง
อ๋อป้าคนนั้นที่เด่นบอกได้เอง
เจอที่เจวันนิวไปถามเลยเจวันนิวเลยน่ารักจริง
อ๋อ เออเออเออ
ทำอาหารเองหรือกินข้าวนอกบ้านคะเวลาแก๊งเดอะสตาร์นัดเจอกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นอ่ะจะทำอาหารเองห้รือว่ากินข้าวนอกบ้านไม่มีทำเอง
โอ ไม่มีทำเองหรอกค่ะไม่มี
เรื่องสองสาม นอกบ้าน
เจอเพราะทำเองก็คือไม่รอดอะค่ะ
สายส่องหรือสายโพสต์หนึ่งสองสาม ส่องค่ะ
นางลงรูปน้อยมากลงแล้วก็ลบลงแล้วก็ลบ
สุดท้ายลีมินโฮหรือว่าเด่นคุณไอ้
ต้องเลือกเหรออันเนี้ยสงสารน้องจังเลยอ่ะเป็นฉันฉันเลือกฉันเลือกเกาหลีนะแต่ฉันต้องตอบอันนี้แหละไม่ได้เดี๋ยวน้องมีปัญหาที่บ้าน
อ่ะ
หนึ่งสองสามไอ้
เดี๋ยวนะคือทำไมมันมีแต่เรื่องอีเด่นวะ ฮะ
ก็คือ
เอาเรื่องไม่มีเลยเหรอ
คู่นี้นะฮะบอกเลยว่าซีกันมากตอบถูกสิบข้อเลยเหรอฮะโอ้ ช่วงหน้าเราจะรู้ความโกลาเขาเรียกว่าอะไรโกลาหลใช่ไหมเพราะเธอสองคนไม่เคยทำอาหารเลยเหรอเธอทำได
เอ็นดูนะ อืม ฉันทำฉัน้ทำได้แต่ว่าไม่ได้ทำบ่อย
จริงเหรอวะแก้ม
ไม่แม่แม่กับน้องไง
อ๋อเออว่ะ
แล้วฉันก็แบบ quarantine หรือว่าแบบอยู่ที่บ้านฉันก็
อ๋อ quarantine
quarantine fourteen
ทำ
อ๋อยา
days
yeah <laughs> my hobby my new hobby
อ๋อยา
กินได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่รู้ ช่วงหน้าเธอทั้งสองคนไปทำอาหารครับจะเป็นอะไรต้องติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ
เธอมันไม่ฝอยอะ มีเลย พอเห็นหน้าตรงนี้เนี่ยน่ากินนะจ๊ะ
อ่า
เอาล่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมมากค่ะ
แต่ละคนทำเมนูอะไรต้องบอกก่อนนี่อะไรคะ ที่โกนขนจักรแร้เหรอ อะไรอะ
อันนี้มันคือเครื่องเขาเรียกว่าอะไรคะเอาผักบุ้งมาทำเป็นเส้นฝอย
อ่
โอ้
เมนูของแกรนคือผัดผักบุ้งฝอยกะปิไฟแดงค่ะ
า เออไฟแดงด้วยนะ
คุณล่ะ
ของแก้มเป็นอ่ายำมะม่วงใส่ปลาชิงช้างค่ะ
ของพี่แก้มมันง่ายไปไหมคะ
โอเค
ไม่ง่ายนะคะแกน
ไม่ยอมค่ะ
ฉันเป็นกรรมการเองฉันซวยเป็นกรรมการ
เธอเลือกเอง
<laughs> พร้อมแล้วมีเวลาให้สิบห้านาทีทำไปคุยไปแล้วเดี๋ยวฉันให้เวลาเธอทำนะฮะพร้อมแล้วความวุ่นวายเริ่มต้นฮะซึ่งแก้มไม่เคยได้ฝีมือจากคุณแม่มาเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้อยู่แม่
ได้อยู่นะฮะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
อืมแต่คุณมีน้ำพริกที่เป็นธุรกิจ
ใช่ใช่ฉันทำได้
เธอทำน้ำพริกเองขายหรือว่าน้องทำหรือว่าแม่ทำจ๊ะ
แม่กับน้องทำไม่ใช่ดิฉัน
น้ำพริกชื่อว่า
น้ำพริกครัวแม่ลูกนะจ๊ะ
ครัวแม่ลูกนะฮะมีน้ำพริกอะไรบ้างคะ
ใช่ เป็นน้ำพริกมะขาม <laughs> แล้วก็เอ่อ
แจนน่ากลัวมาก
แกงไตปลาแห้ง
เจอมันไม่ฝอยอะ มีเลย ของแกมันหั่นเลยไม่ใช่ฝอยฮะ
มุกมุก
เออมุกยังไงฮะมีอะไรนะน้ำพริกอะไรนะฮะคุณแก้ม
เอาโมก ไตปลาแห้งแล้วก็ น้ำพริกมะขามจ้าอันนี้ที่ส่งทั่วประเทศนะคะ
ซึ่ง ส่งทั่วประเทศเนาะ
ใช่
แก้มแกรนไม่รอดแล้วล่ะ
แกนไหวไหมอ่ะ
ทีมงานช่วยด้วยจ้ะ
เดี๋ยวว่าทำยังไงวะอย่างนี้ปะอ๋อมันอย่างนี
แล้วไงแล้วไงสั่งสั่งทางไหนคะเออมันต้องอย่างน้
ครัวแม่ลูกเอี้ อ
อ๋อมันคือแนวตั้ง
อีป้า
เธอไม่ได้ซ้อมมาเลยเหรอ
ไม่ซ้อมเลยเลย
เออเหมือนกันเลย <laughs> แต่ฉันทำเป็นบ้างไงอันเนี้ย
ตรงนี้ได้แล้วเธอก็หั่นหัวออกสิถูกว่ามันจะได้เป็นซี่ของมันนี่เธอก็หั่นนี้
อ๋อ
ฉันเลยเลือกเมนูยำไงแกลน
คุณแก้มคะสั่งทางไหนคะ
ทาง Kitchen Family เอ้ยไม่ใช่ครัวแม่ลูกใน ไอ จีแล้วก็
และอะไรคือ Kitchen Family ค่ะ
อันเก่าเกดได้ลืม
อ๋อ
password ไปแล้ว
โอเคค่ะ
นะคะ
แกรนเธอชอบกินอาหารประเภทอะไรจ๊ะ
น้องชอบกินอาหารรสจัดค่ะ
หรอ
จริงบางคนชอบกินแบบใช่
แซ่บๆหรอ เผ็ดๆหรอ
แบบเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดกะปิปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
เธอ
โอ้ยตายแล้วหน้าตาไม่ให้อะลูก
อุ้ย
แต่ก็กินสุดฤทธิ์
ใช่สุดๆฮะขาดไม่ได้อาหารแบบประจำ เอาใหม่ดูนะคะดูค่ะ
แต่จริงๆไข่เจียวเธอก็ทำไม่เป็นนะแล้วเธอจะรอดไหมเนี่ย
เธอทำไข่เจียวไม่เป็นหรอ
เธอ ต่อไปเธอต้องเป็นแม่ศรีเรือนนะเธอต้องทำกับข้าวให้เด่นคุณ
ไม่นางอะทำให้หนูกิน
อ่ะแล้วเธอก็จะไม่พัฒนาแบบในการทำอาหารเลยว่างั้น อุ้ยตายแล้วฉันชมเธอหรือจะด่า
คือ
ก็คือไม่ชอบ
พยพยายามพัฒนาอยู่จ้ะใช่
ดีมาก
เนี่ยเนี่ยดูดูอย่างผักบุ้งที่หั่น
น่ากลัวมากอะดูดิ
ไม่มันฝึกได้มันฝึกได้
คือการว่าอะไรรู้ปะเครื่องหั่นมันไม่ดี ขอเครื่องหั่นใหม่ค่ะ
เธอมัน
คือแกน่ะทำถูกวิธีแล้ว
แต่เครื่องมันไม่ดี
มันไม่ดีหรือไม่ก็ผักบุ้งไม่ดีเนี่ยแหละ
แล้วก็ฝีมือแบบการทำอาหารมัน มันไม่ได้แล้วมันจะมัดใจผู้ชายได้อย่างไร
เอาเราก็มีอย่างอื่นสิคะ
เอ้ย
เรามีความน่ารัก
ใช่เรามีความน่ารักเอาใจใส่
จริงใจ
เออ
ใช่จริงใจแล้วก็ไม่เจ้าชู้
ไม่แกน
ดีมาก
ไม่เลยแกนไม่เสร็จแน่ๆวันนี้
ผ่านไปห้านาทีแล้วถึงแกนจะไม่ชอบข้าวครัวแต่มีเทคนิคปรุงรสชาติให้อร่อย
อ่า
อ่าเล่าเส
คือแกเนี่ยเป็นคนกินรสจัด
อืม
แล้วคือเป็นคนที่แบบคือทำอาหารไม่เป็นเลยนะแต่เป็นคนที่ปรุงอาหารน่ะ
ได
อร่อย
้
อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าก๋วยเตี๋ยวมาจืดๆเธอปรุงเองอร่อยเลย
ใช่ปรุงแล้วทุกคนอ่ะทุกคนรอบข้างอ่ะจะชอบให้แกนปรุงเพราะว่าเหมือนเราจะรู้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันขาดเปรี้ยวขาดหวานขาดเค็มขาดเผ็ดแล้วต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราก็คือจะจัดเลยรสจัดให้กับเพื่อนๆเลยเป็นมือปรุงก๋วยเตี๋ยว
ใช่ฮะ ใช่ อย่า ใช
แล้ววันนี้ทำไมไม่ทำก๋วยเตี๋ยว
่ วันนี้อยากทำที่ไม่เคยทำบ้างค่ะใช่คือ
ทางนู้นจะเสร็จแล้วจ้ะ
ยังยังยัง
ผักบุ้งเนี่ยอาจจะออกมาเป็นสภาพแบบนี้แต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยแน่นอน
เดี๋ยวคอยดู
ผักบุ้งเนี่ยบอกตามตรงว่าไม่รอดนะคะ ก็เลยไปสั่งทีมงานทำอยู่ข้างหลังเดี๋ยวมา
อืม <laughs>
ต่อมาเราจะมาเป็นในเรื่องของการปรุงอาหารที่แบบแกรนถนัดบ้างนะคะ อ่ะ
ตั้งกระทะก่อน แกนแกนเบาไฟนิดนึง
เบา นี่กระเทียมปะไม่ใช่ พริกเนี่ยเราจะใส่เข้าไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า เราได้พริกและกระเทียมแล้ว
ขอชิมน้ำก่อน
แล้วจากนั้นเราก็จะเอาหมูลง เอ้ย นี่น้ำมันมันน้อยไปไหมวะ
ก็เธอใส่หมูเยอะอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะต้องเติมเนาะ
อืม
โอ้โหพี่แก้มดูดีว่ะ
อร่อยด้วย
แล้วก็ปรุงอ่ะปรุงต่างๆอ่ะคุณพี่
ก็ใส่น้องใส่เลยไงต้องใส่อะไรบ้างโอ้โห
ใส่ผักบุ้งเลยนะคะ ผักบุ้งสวยมาก อร่อย
กินกันปะ
เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ย
ขอถ่ายเก็บเลยถ่ายเก็บ
เลย
พอเห็นหน้าตรงนี้เนี่ยน่ากินนะจ๊ะ
อ่า เออ
ไม่ใช่ว่าแบบ
ว่าไม่ได้นะจ๊ะ
ว่าไม่ได้ตอนเริ่มทำอ่ะมันดูไม่ดีแต่ว่า <laughs> พอเสร็จแล้วว่า
เวลาเขาดูเขาต้องดูที่ผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ
โอเค อ่าดูที่รสชาติและผลลัพธ์
ใช่ คำตอบสุดท้ายคือน่ากินเดี๋ยวฉันตักรวดเดียวเลย เฮ้ย
อุ้ย
ดี เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะอุ้ย
คำแรกดีตอนที่สองเค็มมากเลย <laughs> เค็มติดไปคอเลย <laughs> เป็นไงคำแรกดีนะคำแรกแบบรสมันเด็ดมันมันแบบครบรสแต่พอเคี้ยวคำที่สอง
เค็ม
น้ำปลา ได้อยู่นะ
เออว่ะเฮ้ยแต่อร่อยนะ
แต่มันเค็ม
แต่อร่อยว่าไม่ได้
แต่รสอย่างที่นางบอกอะว่านางเป็นคนที่แบบรสจัด
รสปรุงดีนะ
ใช่
เผ็ดแซ่บ
กินรสจัด
เออได้อยู่ได้อยู่
ไม่เอาได้อยู่ค่ะได้คือได้ไม่เอาได้อยู่แม่ได้หรือได้อยู่
ได้ได้เลยได้เลย
ได้
โอเค happy
ของแก้มบ้าง
พี่ไปเอารวมกันซะแล้วอะ
ไม่รวมไม่รวม
โอเค
ทำไมคะไม่อยากรวมกับของน้องหรอ
ไม่ใช่มันยำกับมันผัดผัก
อ๋ออ๋อ
หืม
หูย
ของแก้ม อร่อย
เออขอบคุณค่ะเพราะปลามันอร่อยด้วยไงพี่
ปลามันอร่อยแหละ
มาน้องชิมมาน้องชิม
เฮ้ย
เฮ้ยแก้มอร่อย
อร่อยจริงยำยำมะม่วงแบบนี้มันมันไม่ใช่เป็นยำแบบยำ
เนาะ
ยำต่างๆมันเป็นอีกยำหนึ่งยำภาคใต้ไหม
อะไรแล้วใครมาบอกทีมงานมาบอกว่าสองคนนี้ทำอาหารไม่เป็น
เราทำได้ไหมแก
ทำได้ เธอทำเมนูนี้ให้เด็กคุณเลย
เราเลิศ
เอ๊ะ
ตัด
เต็มค่ะ
ชิมค่ะ
ชอบในความกรอบของเต้าหู้ดีมากแล้วก็ไอเนี่ยไอไข่เค็มอ่ะดีมากเลยอ่ะ
ไข่เค็มใช่ไหมแม่ อืม
อร่อยนะว่าไม่ได้
อืม
อร่อยอยากให้ทั้งคู่บอกความในใจกันหน่อยเป็นเพื่อนรักกันมาสิบสองปี
พอเราโตขึ้นอ่ะเราก็แบบว่าด้วยความที่เราโตกันมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะเราเข้าวงการกันมาตั้งแต่อายุสิบ
โตเป็นผู้ใหญ่แล้ววะเนาะ
สิบแก้มสิบแปดแกนสิบเก้า
สิบแปดเหมือนกัน
ผ่านไปสิบ
สิบแปดเหมือนกัน
สิบแปดสิบแปดสิบเก้า
ผ่านสิบสองปีแล้ว
ใช่เราเรามันเป็นช่วงเวลาที่แบบเออเจอกันมายาวนานในในช่วงเวลาแบบนี้แล้วไม่ได้หมายความว่าไม่คุยกันแล้วจะไม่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 สนิทกันเพราะทุกครั้งที่คุยกันก็จูนกันติดเหมือนเดิม
เนาะ
ใช
เนาะแล้วมีอะไรก็ยังคุยกันปรึกษากันถึงแม้ว่าช่วงนี้แกรนก็จะแบบ
่
happy กับชีวิตแล้ว
ใช่แล้วก็แบบ
ก็จะหายไปจากพี่บ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวอีกไม่นานเราน่ะหมอดูทักไว้
แต่พี่ก็ทนได้
ไม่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 จริงไม่เป็นไรไม่ใช่หรอกคือเราก็ดีใจกับเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาได้
และ
มีความสุข แบบในที่เขาต้องการจริงๆเจอคนที่ดีแก้มว่าการเจอคนที่ดีคนที่ใช่อ่ะมันมันยิ่งกว่าอะไรเนาะอืมเพราะเขาบอกเราว่าเขา
จริง ได้เจอคนที่แมทช์อะเนาะ
happy มากอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกสบายใจแล้วว่าเออไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะเรื่องเรื่องนี้
เรื่องนี้
ใช่
ห่วงเรื่องอื่นเถอะ
เพราะแต่ก่อนก็น่าเป็นห่วงอยู่
ใช่จริงๆแม่
ใช่
<laughs> เราก็ต้องคอยไม่เป็นไรนะน้องตาง
แววตาเหมือน่รู้ค่ะ
นิดหน่อย
ๆไม่เป็นไรเขาเรียกว่าประสบการณ์ถูกปะ
ใช่
คนเราจะแกร่ง
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องผ่านประสบการณ์มา
ใช
ใช่ถูกต้อง
ก่อน
่
แล้วดีใจกับเขาที่เขามีความสุขค่ะ
ใช่วันหนึ่งเธอก็ต้องเจอแล้วเธอก็จะแกร่ง
ใช
สาธุค่ะ
่
เราห่วงอะไรพี่ก็บ้างแล้วก็อยากจะบอกความในใจอะไร
ห่วงอะไรโอ้ยพี่แก้มเหรอ
strong เนอะ
เออห่วงตัวเองก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
<laughs>
แม่ คือพี่แก้มแบบคือไม่มีอะไรเลยค่ะคือเขาเรียกว่าอะไรเขาเขาเป็นความภูมิใจเป็นความภูมิใจของเราจริงๆอย่างตอน คอนเสิร์ตพี่แก้มอะ
เออร้องไห้กันทั้งคู่เลยอ่ะ
ร้องไห้แบบกันอะร้องไห้หนักมากจนเขาแบบคนด่าว่าแบบ
อืม
ไม่ด่าเขาไม่ได้ด่าเขาแค่ตกใจว่าชีเป็นอะไรมางาน
ว่า เอ้า
ที่เป็นอะไรอะ
คอนเสิร์ตชีร้องไห้ทำไมขนาดนั้น
อีอีที่ด่าเนี่ยคืออีพวกอีโดมิตัมด่าว่าเป็นอะไรอ่ะ
เออเออเออ
อ๋อเออ
แบบร้องไห้แบบไอ้นี่มากแต่เพราะว่า
เออเออเออ
แต่เรา
มันปลื้มใจ
เราอ่ะ
รู้ไง
อ่ะ
ใช่เรา
เราสู้มาพร้อมๆกันน่ะ
ใช่เราสู้มาด้วยกันตลอดแล้วแบบมันก็มีอยู่แค่เนี้ยค่ะใช่แล้วก็เลยแบบเออภูมิใจที่เห็นเขาแบบเป็นได้อย่างที่เคยแบบว่า
ตั้งใจไว้
ฝัน
ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราที่ผ่านมาเราทำงานมาด้วยกันมาเยอะเราก็จะเจอเหตุการณ์นู่น่นี่อะไรอย่างเงี้ยมีท้อบ้างให้กำลังใจกันว่าน่ะเนี่ย
เนาะ อืม ตางๆเนาะ แม่ก็รู้ แม่ก็รู้
พี่ก็เคยไปผ่านมาเดอะสตาร์สอง
อ้า
คนที่ผ่านเดอะสตาร์มาได้แกร่งทุกคน
ใช่จริง
จริงๆ มันต่างๆเนาะแต่ก็ต้อง
ต่าง
ๆต่าง
ขอบคุณนะที่ทำให้เราแข็งแกร่ง
ๆขอบคุณใช่
ๆใช่ค่ะ
ทำให้เราผ่านสิ่งต่างๆไปได้แล้วก็ทำให้เราได้เจอครอบครัวที่น่ารักนะคะ
ใช
ถูกต้องต้องข่อบคุณคนดูทุกคนที่ให้การสนับสนุนครอบครัวเดอะสตาร์ด้วย
ใช
ใช่
่
นะฮะเพราะ
จริงๆค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้
ยังไงคะ
ปักยึด <laughs> เรามี gift set นะฮะจากคาปิชโน่นะฮะเพื่อปากสะอาดและช่องปากที่ดีใช้ยาสีฟันคาปิชโน่มอบให้ทั้งคู่ด้วยนะคร
โอ้
ขอบคุณ
ขอบคุ
ับ
นะค
ณค่
เท่านั้นไม่พ
ะ
ะ
อนะฮะเดี๋ยวจะพาทั้งคู่ไปทานอาหารร้านเด็ด
ว้าว
ว้าวมันต้องเด็ดมากนะเพราะแม่ชอบเอาของเด็ดๆมาให้ลูก
ใช่
เดี๋ยวก่อนเด็ดกว่าจานนี้หรือเปล่าคะ
เก็บข้าวกล่องไปเลยจ้ะ เอาไปให้ถึงคุณกินได้เลยเด็ดมากแล้วเดี๋ยวมีทำสดๆให้เราได้ทานกันด้วย
โอ้เลิศค่ะ
ตามพี่มาจ้ะตามแบบเดิน slow motion นะจ๊ะ
ไปจ้ะ
จ้า
อุ้ยเล่นด้วยอ่ะ
อ้าวก็แม่บอกให้เล่นก็เล่น
โอ๊ยแกร่งจ้ะ และนี่ก็คือเมนูต่างๆจากร้านเจนาคิทเช่นฮะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเจ้าของร้านนะฮะ
ผมฮีรันอธิเกียรตินะครับจากร้านเจนาคิทเช่นตลาดสามย่านนะครับ
พี่หมีพาคุณพ่อมาด้วยสวัสดีคุณพ่อครับ
ใช่ครับ อ่า
สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ
อ่ะแนะนำเลยฮะ
ทีเด็ดก็จะเป็นนี่ครับปูผัดผงกะหรี่ครับเป็นเนื้อปูก้อนล้วนๆนี่จะเป็นเอ่อหมี่กระเฉดกุ้งสดครับแต่ว่าเราแอบทำแบบว่ารสจัดอันนี้ก็จะเป็นกุ้งคั่วพริกเกลือครับผมอ่าเป็นแชบ๊วยใหญ่แล้วก็คั่วพริกเกลือสูตรของที่ร้านครับผมอ่าหอมไม่เหมือนใครฮะ
อืม อ่า โอเคฮะ
อ่าแล้วสุดท้ายนี่จะเป็นเราเรียกมันว่าข้าวผัดปูล้นกล่อง
อ๋อเหรอมันต้องล้นกล่อง
เออด้วยความที่มันใส่กล่องไปนี่มัน
ล้นกล่อง
ล้นจริงแหละ
ระเบิดล้นไปอย่างนี้เลยครับ
วันนี้คุณพ่อเตรียมอะไรมาฝากพวกเราฮะ
เต้าหู้สอดไส้ซอสไข่เค็มปูนิ่มชมทะเล
ทำเลยดีไหมฮะ
สองไม่ได้เลยครับอ่าจัดเลย
เอาเลยได้ครับผม
อย่างไอ้นั่นน้ำจิ้มอะไรอะครับ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
เป็นของทางร้านเลยเหรอครับ
อ่าสูตรพิเศษของที่ร้านทำเองครับผม
พอลงแล้วนะคะ
อุ้ยคุณพ่อลงแล้วค่ะคุณพ่อไม่สนใจใครแล้ว
ร้านเปิดมานานหรือยังอะคะ
เปิดมาได้สองปีแล้วครับผมอ่าเปิดมาก็เจอโควิดพอดีเลยครับ
โห
อ๋อ
หรอแต่เราต้องสู้เนอะ
เออเปิดมาได้กำลังดีเลยโอเคอยู่นะครับคือทางร้านเนี่ยมีบริการ Delivery อยู่แล้วเออเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นอย่างช่วงแบบว่าเคอร์ฟิวหรือว่าอย่างเงี้ยคนไม่ออกจากบ้านเราก็บริการส่งถึงที่
อะไรก็ตาม
แม่ระหว่างรอแล้วก็กินในนี้รอไปก่อนก็ได้แหละน้องว่าไม่เป็น้ไรหรอก
ได เดี๋ยวใจเย็นแป๊บเดียวแป๊บเดียว
หรออ่ะ ก็แล้วแต่พวก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วฮะ
เธอ
ปูแน่นข้าวผัดรสชาติดีมากไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอยากกินอะไรก็กินเลยอร่อยหมด
เดี๋ยวเขาจะทำซอสราด อ๋อลงไปผัดรวมกันเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเค
โอ้ยพ่อ
อ่า ชิมดูได้เลยครับผม
คุณคะ
ชิมค่ะ
ชิมค่ะไปเลยน้องไปเลย
ชอบในความกรอบของเต้าหู้ดีมากแล้วก็เนี่ยไอ้ไข่เค็มอ่ะดีมากเลยอ่ะลงตัวมากไม่ได้แบบ
ไข่เค็มใช่ไหมแม่ อือหือเลยเหรอ
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่ต้องปรุงเลย
คุณพ่อเมนูนี้รสมากคุณลูกค้าต้องสั่งแล้วล่ะไปถึงร้านนะคะเมนูนี้เลิศ
เมนูนั้นอะไรนะครับ
เนี่ย
ปูนิ่มชมทะเล
อืม
อะไรอะครับ
พริกแห้ง
อันนี้จะเป็นเต้าซี่
เต้าสี่
เต้าซี่
อ๋อต้อง
เต้าซี่เต้าซี่ของจีนนะครับ อ่าแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ
ชิมกันเด็ก
เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้แล้ว
ได้ค่ะ
อ๋อ
กันนะครับ
ๆอุ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ยังมีอีกเมนูหนึ่งนะคะแม่
เฮ้ยเสร็จแล้วนั่นน่ะหอยผัดฉ่าเหรอ
อุ้ย
อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ผัดน้ำมันมะกอกซอสโหระพาครับ
อุ้ยโอ
อุ้ย้
อืมหอยดีมากฮะ
เธอไปหอยแล้วเหรอ
ครับหอยดีมากเลยครับ
เป็นหอยแล้วต้องมาหอยเลย
ตามมากัน
กินกันปะร้านนี้เอกกี้ confirm พี่หมีฝากร้านหน่อยครับผม
กินกันป่ะร้านนี้เอกี้ ครับผมก็ร้านเจนาคิทเช่นนะครับจะอยู่ชั้นสองตลาดสามย่านนะครับผมก็ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับอ่าก็ติดต่อได้ที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า นะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ เจ เอ็น เอ underscore kitchen ติดตามได้ตามโซเชียล Facebook Instagram ได้หรือจะสั่ง Delivery ผ่านแอป ไลน์ แมน วงใน Robinhood อะไรอย่างนี้ก็มี
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่หมีและคุณพ่อด้วยนะฮะจากร้านเจนาคิทเช่นครับ
สุด
ครับ
เอ๊ะขอบคุณ
ขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณมาก
มาก
ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะคะอร่อยมากค่ะ
ครับ
อืม
อ่ะสองคนฝากผลงานกันหน่อยค่ะลูก
จริงๆตอนนี้แก้มก็เดี๋ยวมีมีโปรเจกต์พิเศษนะนะคะก็ติดตามกันได้นะคะ
ฮะ
รวมไปถึงนะคะจริงๆก็ที่บ้านก็มีแบบส่วนตัวหนึ่ง
อะไรมา
ก็คือนี่คุณแม่ก็ทำนะคะ
อุ้ยอะไรอ่
ช่วงนี้นี่เป็นน้ำ
เอ
ะเอ็นด
พริก
ู
เป็นเป็นอันนี้น้ำพริกเขาเรียกว่าน้ำน้ำพริกมะขาม
อ
น้ำพริกมะขาม
อันนี้น้ำพริกมะขามสูตรคุณยาดานะคะคุณคุณยาดา
และอันนี้
และคือแกงไตปลาค่ะเป็นแบบแห้งก็สั่งนะคะในครัวครัวแม่ลูกนะคะใน
คุณยาดา
ไอ จี นะคะหรือว่า ไลน์ของน้องเกดนะคะเกดจินภักนะคะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนะคะตอนตอนนี้นะคะ
ขึ้นเลย
อ๋อเพราะว่าเกดทำด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เกดกับคุณแม่ทำก็เลยเป็นแบบน่ารักน่ารักของครอบครัว
เออ
เออ
ครัวแม่ลูกอย่างนี้
ค่ะใช่ครัวแม่ลูกถูกต้อง
กิจการในครอบครัวก็ไปอุดหนุนแก้มได้กับคุณแม่คุณลูกลาวามีอะไรจะขายไหมคะ
ใช่คุณแกรน
ของเราก็ที่ใส่อยู่นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้
มา อุ้ยตายขายเสื้อนางนี่ขายเสื้อ
ไม่มีใครเสื้อเสื้อนางสวยนะฉันอุดหนุนแล้ว
เดี๋ยว
นี่ให้พี่หมีซื้อสิ
นะ เธอเดินไปไหน
เดินมาโชว์ค่ะ
อู้
ใส่อยู่นี่ไงอ่ะโชว์หน่อยอ่ะ
เธอเขาเห็นทั้งรายการ
ซูมค่ะซูมค่ะเสื้อค่ะ
อืมนางขายของเยอะจริงเนี่ย
จากร้านเบซี่นะคะเป็น
ปิดปิดเลยกันครับ
เออให้นางปิดรายการ
ร้านของแกรนเองนะคะดีไซน์จะเป็นอย่างนี้นะคะใส่ได้ทุกไซส์ free size ค่ะแล้วดูข้างหลังนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่แก้มก็ใส่ได้พี่แก้มซื้อไปแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
เออแต่ว่าพี่ให้เกด
เอาชุดนี้มาให้พี่รีวิวหน่อย
ได้
<laughs> กดยังไงอะเขาไปซื้อยังไงเล่า
เลิศเออต้องซื้อยังไงน้องบอก
ในไอ
เออน้อง
ด้วย
จี ค่ะ address นะคะ bacy ค่ะ b a c y dot b k k ค่ะร้านเพิ่งเปิดเลยมีสามสีนะมีสีเขียวสีขาวสีครีมตอนนี้ใกล้หมดแล้วจ้ะ
เออ ขอบคุณแก้มกับแกรนด้วยฮะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณพี่เอกด้วยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
อ่าติดตามรายการย้อนหลังแล้วก็คลิปเบื้องหลังภาพสนุกสนุกหลุดๆได้นะฮะใน Facebook ไอ จี TikTok Twitter นะฮะ T-REC Channel นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ใน YouTube นะฮะช่อง T-REC Channel นะฮะแล้วก็พบกับรายการกินกันปะทุกวันเสาร์นะฮะสี่โมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค
บ
สวัสดีค่ะ
่ะ